มาลูกมามานี่มาเร็วมาแม่เร็ว มา มาเร็ว เร็ว นั้นแม่ข้าวกองไว้ให้เห็นป่ะ มาลูกมา มามากินเร็ว มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว ไปสิไปกินข้าวไป ก็ไม่มีอะไรใส่ อ่ะ เอาลูกอ่ะ เอาลูกนี่เขากัดอ่ะกินข้าว กินข้าวลูกกินข้าว ฝนก็ลงเม็ดใหญ่แล้วเนี่ย กินนะแม่กองไว้ให้ข้างบ้านข้างตึกก็ได้กินหรือเปล่า ค่อยๆค่อยๆ เคี้ยวมั่งเคี้ยวมั่ง ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบเอาติดคอ โอ้ยกินใหญ่เลย กินข้าวลูกกินข้าว อืมฝนก็มาอู้อู้เลยคราวนี้ กินข้าวลูกกินข้าว กลัวแต่ข้าวแย้ง อืมแต่เข้าไม่แย่งหรอกเข้าไม่แย่งหรอก ไอ้แดงไม่แย่งไอ้แดงกินไหมข้าวเม็ดน่ะ ไปแล้ว อ่ะ อ่ะ กินข้าว ให้มันกินมั่งแบ่งกันกินลูก อ่ะ แดงอ่ะ แม่มากินมา กินกินลูกไม่ห่วงไม่ห่วง ไม่ห่วงลูกไม่ห่วง โอ้โหต้นมา เนี่ยมันจะเงี้ยนะกินข้าวกินข้าว กินข้าว ฝนตกแล้วทำไงเนี่ยฮะ มาตรงนี้มา มาตรงนี้มามาข้าวมา อ่ะลูกอ่ะ ฝนลงเม็ด กินข้าวลูกกินข้าวกิน เนี่ยแม่จะไปแล้วเนี่ย แม่จะไปบ้านแล้ว ฝนมาแล้ว ไปกินไปไปกินสิเร็วๆไปกิน โอ้ย เร็วไปกินลูกไปแม่จะไปบ้านแล้ว แม่จะไปบ้านแล้ว มากินนี่มา มาเร็วๆ มา มา มากิน อ่ะ อืม ขึ้นมาอู้เลย สับเปียกหมดละ กินข้าวลูกกินข้าว กลัวจะหนี ไอ้เขียวมาแล้วนะเร็วๆกินข้าวเร็วไอ้เขียวมาแล้วนะ ไอ้เขียวมันลงเคลื่อนมาแล้วนะ มามา ขาว ขาวมากินเร็วๆ อืม